ท่านวันนี้ เรียน พี่น้องสื่อมวลชนที่ พร้อมกับท่านชินวรบุญเกียรติ ท่านเกษมสุภารานนท์ ท่านสสสฤษดิ์บุตรเนียน และก็ร่วมกับ คณะกรรมการสคคทหรือคณะกรรมการสมัชชา คณะกรรมการสมัชชา เครือข่าย ครูและบุคลากรทางการศึกษาคำย่อว่าสคคทนะครับ วันนี้มาแถลงข่าวในนาม ที่ผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธาน คณะกรรมการขับเคลื่อน ผลักดันเกี่ยวกับพรบการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ รัฐบาลเตรียมการที่จะเสนอเข้าสู่ครม.แล้วก็จะนำเสนอ รัฐสภาต่อไปนะครับ สืบเนื่องจาก คณะกรรมการชุด ที่ผมเป็นประธานเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นคณะกรรมการภาคประชาชน ที่มีการรวมตัวกันของสสที่เป็นครู ทั้งหมดนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล จำนวนหลายสิบคน ร่วมกับ ตัวแทนครู เราเรียกว่าคณะกรรมการภาคประชาชน นะครับ คณะกรรมการภาคประชาชนได้มีการ ร่างพรบ ฉบับภาคประชาชน มีการประชุมกันหลายครั้ง จนได้ข้อสรุปที่ชัดเจน จึงได้นำ เสนอนำเอาพรบฉบับภาคประชาชนนี้เสนอท่านประธาน ชวนหลีกภัยในฐานะประธานรัฐสภา เพื่อที่จะนำเสนอรัฐบาลต่อไป หลังจากนั้นท่านประธานชวนหลีกภัยก็ได้นำเสนอพรบฉบับภาคประชาชนนี้พรบการศึกษาฉบับภาคประชาชนนี้ ไปที่ นายกรัฐมนตรี แล้วจากนั้นเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการ ขับเคลื่อนพรบการศึกษาแห่งชาติภาคประชาชน ได้ขอเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ปรากฏว่าการพบกับท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีศึกษาและก็คณะกรรมการกฤษฎีกา และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เป็นไปด้วยดี โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กรุณา มอบให้ทางรองนายกรัฐมนตรีท่านดร.วิษณุเครืองาม นำเอาพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับประชาชนนี้ ไปร่วมพิจารณาในคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนที่จะนำเสนอเข้าสู่ครม.ต่อไป ก็ปรากฏว่า ทางคณะกรรมการภาคประชาชนของพวกเราได้ส่งตัวแทนไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการกฤษฎีกาทุกนัดที่มีการประชุม นะครับจนกระทั่ง สรุปออกมา แล้วเตรียมที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาของรับทราบของครม.แล้ว ปรากฏว่า คณะกรรมการภาคประชาชนเราได้ ศึกษา ได้ทำความเข้าใจกับเนื้อหาสาระของพรบฉบับนั้นปรากฏว่า เนื้อหาสาระส่วนใหญ่ จากพรบฉบับของประชาชนนั้นภาคประชาชนนั้นได้รับการตอบสนองด้วยดี นะครับกับ คณะกรรมการกฤษฎีกา แต่ก็มีบางประเด็น นะครับมีบางประเด็นที่ทำให้ เกิดความไม่เข้าใจต่อกัน เกิดปัญหาการไม่ยอมรับ ของคณะครูบาอาจารย์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักการเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องโครงสร้าง ฉะนั้นเพื่อจะเป็นการแก้ไขปัญหา นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นการแก้ไขปัญหาให้เป็นที่ยอมรับของครูบาอาจารย์ทั้งประเทศเพราะในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบว่ามีการเคลื่อนไหวของคณะครูบาอาจารย์ไปทั่วทุกภาคของประเทศแสดงความไม่พอใจต่อพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ผ่านกฤษฎีกาแล้ว พวกเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับนำเอาเรื่องนี้มาพิจารณากันสุดท้ายก็ได้ เพื่อที่จะเป็นการแก้ปัญหาผมก็เลยได้ประสานงานกับทางท่านรองนายกรัฐมนตรี ที่รับผิดชอบฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลที่รับผิดชอบ กระทรวงศึกษาธิการด้วยนั่นก็คือท่านดร.วิษณุเครืองาม เมื่อวานนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ เราก็ได้รับการนัดหมาย นะครับไปร่วมประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล นี้พอไปประชุมร่วมที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับเราก็ได้นำเสนอประเด็นปัญหาที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับพรบฉบับนี้ไม่เป็นที่ยอมรับของคณะครูบาอาจารย์อยู่ 3-4 ประเด็นเนื้อหาสาระหลักๆนั้นผมขออนุญาต ให้มอบให้ท่านชินวรบุญยเกียรตินะครับซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนภาคประชาชนได้นำเสนอให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับเชิญท่านชินวรครับ
ทางท่านรองนายกวิษณุเครืองาม ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้รับข้อเสนอของ คณะกรรมการขับเคลื่อน เพื่อแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ที่เพื่อนครูทั่วประเทศ ยังมีความติดใจอยู่เพื่อให้ได้ไปปรับปรุง ก่อนที่จะเสนอเข้าสู่ครม.นะครับมีอยู่4ประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือว่า จะไปแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพทางการศึกษา ซึ่งเราเห็นว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ผ่านมานั้นใช้มา 22 ปีแล้วเพราะฉบับใหม่นั้นจะต้องมุ่งเน้น ในเรื่องคุณภาพการศึกษาในยุคอนาคตให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ประการที่2ก็คือว่า ขอให้มุ่งเน้นในเรื่องการกระจายอำนาจทางการศึกษาและธรรมาภิบาลทางการศึกษา โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการศึกษาในระดับประเทศ ในระดับเขตพื้นที่และมุ่งเน้นกระจายอำนาจไปสู่สถานศึกษาอย่างแท้จริงครับ ประการที่3ก็คือ ให้มีการแก้ไข ปรับปรุงในเรื่องของการ ให้ วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง และให้มีบทบัญญัติให้ชัดเจน ว่าคนที่จะเป็นครูนั้นจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู เพื่อต้องการที่จะให้ได้คนเก่งคนดีมาเป็นครูอย่างแท้จริงต่อไปครับ และประการที่4ก็คือให้มีการแก้ไขปรับปรุงตามข้อเรียกร้องของเพื่อนครูทั่วประเทศ ก็คือให้แก้ไขปรับปรุงที่เคยใช้คำว่าครูใหญ่ หรือ หัวหน้าสถานศึกษา ให้มาเป็น ผู้บริหารสถานศึกษา ในส่วนผู้ช่วยก็ต้องเป็นผู้ช่วยผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อต้องการให้ตำแหน่งดังกล่าวนี้เป็นตำแหน่งหลัก ในการที่จะปฏิรูปการศึกษาต่อไปในอนาคตนะครับ นอกจากนั้นประเด็นสุดท้าย ที่ประชุมได้เห็นด้วยในข้อเสนอแนะ ให้กฤษฎีกาได้ไปดำเนินการในการที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและ เรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ควรที่จะให้มีบทบัญญัติเกี่ยวกับกองทุนครูแห่งแผ่นดินที่เพื่อนครูทั้งประเทศได้ร่วมกันบริจาค120 ล้านที่ผ่านมาและเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และยกย่องอาชีพครู ให้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางต่อไป นอกจากนั้นเรายังมีกองทุนเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการศึกษาอีก120 ล้านก็อยากจะให้ทางกฤษฎีกาได้ปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้ได้รองรับ การศึกษาในอนาคตดังกล่าวทั้ง4ประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากสื่อมวลชนนะครับได้เรียนให้เพื่อนครูทั่วประเทศได้รับทราบว่าคณะกรรมการในการขับเคลื่อน ในการแก้ไขพระราชบัญญัติการศึกษาเราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า2 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล ผมรองนายกรัฐมนตรีดร.วิษณุเครืองาม นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้ช่วย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณเสกสกล นะครับ ที่ได้มีความเห็นร่วมกันว่า ข้อเรียกร้องของครูบาอาจารย์ทั่วทั้งประเทศนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ จะผิดอะไรมากมายไม่ใช่เรื่องที่จะผิดกฎหมาย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูบาอาจารย์ ฉะนั้น ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้รับปากในที่ประชุมนะครับว่า จะต้องมีการแก้ไขตามข้อเรียกร้องของครูบาอาจารย์ทั่วทั้งประเทศใน 3-4 ประเด็นนี้ โดยท่านได้สั่งการในที่ประชุมครับให้คณะกรรมการกฤษฎีกานำเรื่องนี้ ไปปรับปรุงแก้ไขให้เสร็จโดยไว แล้วก็ให้นำเสนอกลับมา สู่ครม.เพื่อที่จะ มาหาท่านแล้วท่านจะได้นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 1 มิถุนายนต่อไป ฉะนั้นนี่ก็ขอเรียนให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนตลอดฝากไปถึงเพื่อนครู ที่รักและเคารพทั้งหลายทั่วประเทศนะครับว่า คณะกรรมการขับเคลื่อนภาคประชาชนที่เราได้ดำเนินการในเรื่องนี้มาโดยตลอดนั้นเราไม่ได้ละเลยในการที่จะดูแลรักษาผลประโยชน์ของเพื่อนครูเรา แม้แต่เมื่อวานนี้ในที่ประชุมร่วมกับท่านรองนายกรัฐมนตรี ผมยังได้ประกาศอย่างชัดเจนครับว่า ถ้าหากข้อเรียกร้องของครูบาอาจารย์ไม่รับการตอบสนองข้อเรียกร้องของครูบาอาจารย์ไม่ได้รับเอาไปดำเนินการแก้ไขซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อวงการการศึกษาแล้ว ผมท่านชินวร สส อีกหลายท่านนะครับ ถึงแม้เราจะอยู่ฝ่ายรัฐบาล แต่เราก็พร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างครูทั้งประเทศนะครับนี่ได้บอกกับท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกกับรัฐบาลไปแล้วครับ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ท่านรองในราชกิจจาค่ะ มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าจะทันการพิจารณาวันที่ 27 28 เนี้ยค่ะท่าน
พลก.
กู้เงิน500,000 ล้านบาทอะค่ะ
ตัวนี้ต้องไปให้ทางวิป นะครับทางท่านชินวรได้ชี้แจง แต่เท่าที่ในระเบียบวาระแต่พรบเงินกู้500,000ผมไม่แน่ใจนะครับต้องถามทางวิปเขากลั่นกรองพิจารณาและจะสามารถดำเนินการไหมเชิญท่านชินวร
แล้วนะครับ ว่าสำหรับพรก.
เงินกู้ ที่ทางรัฐบาลได้ ออกในพระราชกฤษฎีกาให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติม พ.ศ. 2564 นั้น ได้กำหนดไว้ชัดเจนว่า จะให้รัฐบาลได้กู้เงิน ดังกล่าวนี้ไม่เกิน 500,000 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการตามวัตถุประสงค์ ทั้งหมด 3 ประการนะครับ 1. เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับ 2. เพื่อช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้แก่ประชาชนทุกอาชีพ นะครับซึ่งได้รับผลกระทบ จากโรคระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และประการที่ 3 เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่รับผลกระทบ จากโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ส่วนแผนงานหรือโครงการ ก็ให้เป็นไปตาม บัญชีแนบท้ายพระราชกำหนดนี้นะครับ โดยการประสานเบื้องต้นเนี่ยทางวิปก็เห็นว่าเนื่องจากว่าทางสภาได้กำหนดระเบียบวาระ ไว้แล้วนะครับในวันที่ 27 28 คือพระราชกำหนด ในเรื่องของ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่จะ เข้าไปแก้ไขปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด โควิดในการผิดนัดในการชำระหนี้ และก็พระราชกำหนดฉบับที่ 2 คือในเรื่องของการ เข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา SML นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วทั้งสองเรื่องเข้าสู่ สภาในวันที่ 27-28 ซึ่งเราจะใช้เวลา ประมาณ 18 ชั่วโมงใน 2 วันนี้นะครับแล้วก็จะมีการลงมติตามที่ได้ ตกลงกันไว้ก็คือว่าพระราชกำหนดฉบับแรกนั้น ก็จะลงมติให้เสร็จก่อนเวลา 16 นาฬิกา ส่วนพระราชกำหนดฉบับที่ 2 นั้นก็จะมีการลงมติ ให้เสร็จก่อนประมาณเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สำหรับในเรื่องพระราชกำหนด 500,000 ล้านที่ได้มีการถามถึงเมื่อกี้นี้นะครับ เนื่องจากว่า พระราชกำหนดนั้นก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 นะครับก็คือว่าถ้าทางคณะรัฐมนตรีได้เสนอเข้ามาสู่สภาแล้วสภาจะต้องมีการบรรจุระเบียบวาระ ในวาระเริ่มแรกที่มีการประชุมสภาในคราวนั้นๆนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า เราก็ได้มีระเบียบวาระต่อเนื่องไว้แล้วด้วยก็คือว่าวันที่ 31 พฤษภาคมวันที่ 1 และวันที่ 2 มิถุนายนนั้นจะเป็นการพิจารณาพระบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ซึ่งที่ประชุมของวิปก็ได้มีความเห็นร่วมกันที่จะให้อภิปราย 44 ชั่วโมงนะครับในเรื่องของระเบียบงบประมาณเพราะฉะนั้นก็คาดว่ารัฐบาลก็น่าจะเสนอพระราชกำหนดฉบับ 500,000 ล้านเนี่ย มาสู่สภา หลังจากได้มีการบรรจุระเบียบวาระพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วเพื่อที่จะให้ประธานรัฐสภาจะได้บรรจุในระเบียบวาระในโอกาสต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณครับ